เริ่มแล้ว
สวัสดีค่ะ พบกับช่องสาอาหารใต้นะคะ วันนี้ก็ พาไปเที่ยวแถว หมู่บ้าน ว่าแถวภาคใต้เป็นแบบไหนเนาะ ไปงานไปงานไปงานบวชไปงาน ไปงานขาวดำ แต่จะให้ดูวิวทิวทัศน์ นี่เส้นทางหลักนะ เส้นนี้ ไปภูเก็ตไปพังงา ถ้าเข้าจากชุมพรต้องผ่านเส้นนี้หมดจ้ะ ถนนหนทางสบายแล้วค่ะ ระนองสบายมากแล้วเดี๋ยวนี้สบายมาก จะเป็นป่าเนาะ แถวใต้จะเป็นป่าอย่างนี้หมดเลยจ้ะ เป็นภูเขา ส่วนมากเป็นภูเขาแล้วก็เป็นภูเขาดินนะ เป็นภูเขาดินมีต้นไม้เขียวขจีไปหมดเลยจ้ะ สบาย สบายตา ถ้าคนต่างถิ่นมาเขาก็แหมสบายจังเลยระนอง แต่คนระนองเขาก็จะเคยชินกับ กับบรรยากาศอย่างนี้นะ เหมือนสาสาก็เคยชินนะจ๊ะ ถนนเส้นนี้สวยมาก สวยมากๆ ใครเข้ามาช่องสาอาหารใต้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งกิ้งกิ้งด้วยนะคะ อย่าข้ามโคของสานะคะ ถ้าข้ามไม่ว่าบ้านใครอ่ะ ถ้าเราเข้ามาแล้ว ไม่ข้าม ไม่ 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 ไม่ดูโคให้เขานี่ โฆษณาให้เขานี่ เจ้าบ้านไม่ได้อะไรเลยนะคะ เจ้าบ้านไม่ได้อะไรเลย สงสารลูกน้อง ลูกนกตาดำๆเถอะจ้า เข้ามาแล้วอย่าข้ามโคนะคะ ทุกคน สาให้ดูบรรยากาศ นี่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  ขาออกจากระนองไปไป ขาออกจากระนอง นี่ถ้าออกจากระนองนี่ขาออกเขาเรียกขาออกนะ ไปชุมพรไปกรุงเทพก็ต้องผ่านเส้นนี้จ้ะ ไปชุมพรต้องผ่านชุมพรและเข้าประจวบจ้ะ แต่นี่สาไปไม่ถึงนู้นหรอกจ้ะ ไปบริเวณหมู่บ้านแถวๆนี้จ้ะ ไปงานเขา ถนนเส้นนี้สบาย ที่เห็นเขียวๆส่วนมากยางพาราเนาะ ต้นยางพาราจ้ะ ยางพารากับปาล์ม ปาล์มน้ำมันนะจ๊ะ สวนเงาะสวนทุเรียนนี่ต้องเข้าข้างในน้อยลึกๆเข้าไปจ้ะ ริมๆอย่างนี้ไม่ค่อยมีจ้ะ ที่สูงเขาไม่ค่อยปลูกจ้ะ ผลผลิตมันไม่คุ้ม ที่สูงมันไม่ค่อยชอบทุเรียนอ่ะ มันชอบที่เสมอเสมอ ที่เป็นเนินเป็นเขาแรงๆ หน้าแล้งไม่มีน้ำเขาก็ตายหมดเลยจ้ะ สาพาไปเที่ยวแถวชนบทบ้านบ้านแถวระนองว่าเป็นแบบไหนนะ เนี่ยชนบท <laughs> เนี่ยชนบทแถวระนองแหละ แถวนี้นะเมื่อก่อนนะโคตรลำบากตอนสมัยสมัยที่ว่าเขาไม่ทำถนนนะตรงนี้โคตรโคตรเลยถนนนะคดมาก คดและก็ชันมันขึ้นภูเขาไง สมัยก่อนสองเลนนะเดี๋ยวนี้เป็นสี่เลนหกเลนไปแล้วเนาะ สบายขับสบายอ่ะ ถ้าถ่ายมุมสูงจะสวยมาก ภาพมุมสูงจะสวยมากถนนเส้นนี้ ไปเรื่อยๆเนี่ยถึงที่สวยๆงามๆแล้วเนี่ยเริ่มถึงแล้วจ้ะ สวยสาเห็นแล้วชอบ แต่ว่าโคตรเมารถเลยนะสาเมารถ เพราะโค้งมันเยอะ โค้งเป็นโค้งเป็นเหวเป็นอะไรเยอะเนี่ย แถวนี้โค้งทั้งนั้นนะ นี่คุณสาขับจ้ะสานั่งข้าง พลขับขับ <laughs> สานั่งข้างไปไปงานแหละ เนี่ยแถวนี้จะสวยมาก อันนี้นี่มันเป็นหิน ภูเขานี่เป็นหินเลยนะเขาตัดเป็นชั้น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 มา มันเป็นหินปูนน่ะหินที่ว่าแตกง่ายอะ ไม่ใช่เป็นหิน แข็งแข็งพวกนู้นไม่ใช่มันเป็นเขาหินปูนนะจ๊ะ แล้วก็ทำมาสวยมากลงทุนลงทุนมากตรงนี้ลงทุนมาก ทำสวยสบาย คนชอบมาเช็คอินกันนะตรงนี้เขามาชอบชอบมาถ่ายภาพชอบมาถ่ายรูปกันจ้ะ จะมีทุกวันถ้าอากาศดีๆ เพราะว่ามันสวยถ้าคนมีเครื่องมือมีโดรนมีอะไร จะถ่ายได้สวยเลยจ้ะ เราไม่มีอะไรนะก็ถ่ายอย่างนี้ ถ่ายอย่างนี้ก็ไม่ค่อยสวยหรอก มันต้องดูมุมบนไง ที่จริงสาวัดนี่พอพอเลยนี้ไปนิดนึงเนี่ยลงโค้งอันนี้จะเป็นน้ำตกไงแต่ช่วงนี้ต้นไม้มันเยอะมันจะมองไม่เห็น ที่จริงน้ำตกน้ำเยอะช่วงนี้น้ำเยอะมากๆตามหลักแล้วมันดูจากนี่มันจะเห็นน้ำตกไง แต่นี่ไม่เห็นเลยว่ะ นั่นน่ะในอ่าวใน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 หลืบนั่นแหละ น้ำตกจ้ะ ในหลืบข้างหน้าที่เป็นช่องเขาอะจ้ะ มองไม่เห็นที่จริงจับจากตรงนี้จะเห็นน้ำตกนี่ไม่เห็นเลยนะไม่เห็น ต้นไม้มันเยอะต้นไม้มันเยอะมองไม่เห็น เนี่ยหน้าน้ำตก น้ำตกใกล้ถนนนิดเดียวเนี่ยหลังคาสีเขียวสีฟ้าเนี่ย นิดเดียวนี้เขาก็เก็บตังค์นะเห็นนิดเดียว เขาก็เก็บตังค์นะเธอนั่นน่ะศาลาเก็บตังค์เข้าทียี่สิบบาทนะเธอเขาไม่ให้เข้าฟรีนะ
ไม่ว่าต่างนี้ก็ไม่
คนบางคนมันก็จะเข้าทำไมนะยืนบนสะพานแล้วก็ถ่ายถ่ายเอา มันไม่ให้เข้านะเก็บหมดแต่เดี๋ยวนี้เขาเก็บตังค์หมด สามี คุณสาเขาขับรถไว เขาถามสาเลยว่าจะให้ขับเร็วหรือขับช้าๆสาเขาบอกว่าเอาที่เธอสบายใจ <laughs> ยังไงก็ได้ฉันก็ถ่ายได้อยู่ดีแหละ <laughs> บอกว่าเอาที่เธอสบายใจนะ ขับประมาณไหนก็ขับไป แต่ขอร้องว่าอย่าพูด ไม่ให้พูด บอกว่าให้ฉันทำงานหน่อยฉันถ่ายวิวหน่อย เนี่ยเป็นอย่างนี้จนถึงชุมพรนะจ๊ะร้อยกว่ากิโล ร้อย ร้อยร้อยยี่สิบหรือร้อยเท่าไหร่จ๊ะจำไม่ค่อยได้ ความจำไม่ค่อยดี ก็ขับสบายแล้วอะไม่ลำบากเหมือนแต่ก่อนนะแต่ก่อนสองเลนโอ้ยสาไปบ้านดีๆถ้าขับรถไปเองนะ โคตรเหนื่อย เดี๋ยวนี้เหยียบแป๊บเดียวถึง แป๊บเดียวก็เป็นชั่วโมงแหละ เพราะข้ามจังหวัดเนาะ ก็ขับเป็นชั่วโมงกว่าจะถึง ไปสวนไปอะไรอ่ะเป็นชั่วโมงจ้ะชั่วโมงกว่าจ้ะ ไปกลับก็สามชั่วโมง มีฝนลงนิดนิด เนี่ยจะถึงสะพานแล้ว นี่แม่น้ำกระบุรีนะ เนี่ยข้ามข้ามข้ามคลองแม่น้ำกระบุรี ทางซ้ายมือ ก็ลงยาวก็ไปฝั่งพม่าเลยจ้ะ ไปเอาฝั่งพม่าเลยเนี่ยแม่น้ำกระบุรีจ้า ลุ่มน้ำกระบุรีแม่น้ำกระบุรีเนี่ยจ้ะ รถก็ข้ามสะพานค่ะ หัวสะพานนี้ก็เป็นตลาดเป็นตลาด เขาเรียกว่าตลาดสามสิบ เขาเรียกว่าหมู่บ้านตำบล ตำบลสามสิบสาวาตรงนี้เรียกชื่อหมู่บ้านว่าสามสิบนะ ละอุ่นอำเภอละอุ่นจังหวัดระนองนี่เขตเนี่ยต้นปาล์มต้นปาล์ม นี่เข้าไปในหมู่บ้านเลยนะถนนเล็กๆสองเลนเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยทางชุมพรระนองสองเลนอย่างเงี้ยจ้ะและแคบๆอย่างเงี้ย เนี่ยในหมู่บ้านเนี่ยเธอเธอดูว่าหมู่บ้านแถวระนอง เป็นป่าทั้งนั้นเธอ เป็นเขาเป็นป่าเป็นอะไรทั้งนั้นเป็นเขาเป็นป่าเป็นเหวเป็นห้วย เห็นแล้วเสียวไส้ถ้ามองลงไปแล้วจะเสียวไส้อะ ดูหมอกสิ โค้งสุดๆ โค้งซ้ายโค้งขวาสองโค้งจริงอะซ้ายกับขวาจริงอะแต่ร้อยกว่าครั้งอะ <laughs> ซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาตลอดอะไม่มีตรงอะ ใครเข้ามาช่องสาอาหารใต้ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้สาด้วยนะ มาดูธรรมชาติแถวภาคใต้ พื้นถิ่น หมู่บ้านความเป็นอยู่เขาเขาอยู่กันประมาณนี้จ้ะ บ้านจะอยู่ห่างๆครึ่งกิโลจะมีสักหลังอะไรประมาณนี้ห่างๆไม่ได้อยู่เป็นหมู่บ้านเป็นอะไรเหมือนในเมืองนะบ้านๆ เขาอยู่สวนใครสวนมัน ก็ห่างกว่าจะมีบ้านสักหลัง ห่างไกล
ทางชนบท นี่คือทางชนบทแถวระนองนะคะ เนี่ยทางชนบท ป่าเขาลำเนาไพร
เข้าไปงานเนี่ยก็ แยกจากสี่เลนเข้าไปเนี่ยเป็นเป็นถนนถนนเข้าหมู่บ้าน ก็ประมาณนี้จ้า ทุกคน ต้นไม้ทั้งนั้นเลยจ้ะ ไม่มีทุ่งไม่มีนา มีเขา ภูเขา ต้นไม้ ภูเขาเนี่ยภูเขาทั้งนั้น ถนนตัดตัดเรียบภูเขาทั้งนั้น เห็นไหมภูเขาทั้งนั้นเธอ แต่โค้งโค้งโค้ง โค้งหักศอกทั้งนั้น เนี่ยโค้งหักศอกอย่างนี้จ้ะ โค้งหักศอกทั้งนั้น เนี่ยเดี๋ยวเลี้ยวตรงนี้ก็ไปกลับลงไปโค้งหักศอกอีก
ถนนตัดผ่าเขาทางนั่นแน่
เหมือนกับว่าเขาตัดตามสมัยก่อนนะตามตาม
เขาทั้งนั้น
มีไหมมาเด็ก
ทางที่ว่าคนเดินสมัยก่อนคนเดินเนาะ
ก็ไม่มี
ไหลตามไหลเขามาเรื่อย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 ออกมา
ฝากเล็กครับ
ออกมาหมู่บ้านออกมาตลาดออกมาเมืองอะไรอย่างเงี้ยจ้ะ ใครเข้ามาช่องสา อาหารใต้
ไปนี่ก็จัดแต่ข้างไอ้นู่น
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งกิ๊งๆด้วยนะคะ
ข้าง ไอ้นู่นอสม
ใครเข้ามาอย่าข้ามโฆษณาของสานะคะทุกคน
ไอ้ไรนะ อนามัยอะเรียกอะไรเลย
รักนะจุ๊บจุ๊บ
เจ้าโซ่